ไปซื้อเนื้อสัตว์เอาเองซื้อเส้นเอาเองแค่นั้นพอ
แต่คือคือถ้าถ้าเป็นเส้นคือเราไม่มีแต่ว่าพี่ขวัญอาจจะทำ
ในอนาคต
เร็วๆนี้
ในอนาคตใช
ที่ยังไม่ใช่ตอนนี้
เออ
่
ตอนนี้คือซื้อร้านไหนก็ซื้อไปก่อน
ซื้อไปก่อน
แต่ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ
เออจริง ๆ บางคนเนี่ยอยู่กับอยู่ที่หอใช่ไหมคะเป็นอ่าพักหออย่างเงี้ยเอาเป็นแบบว่า
อืม
มาม่าก็ได้ง่าย
อืมอืม
ๆ คือเป็นเส้นอะไรก็ได้ คือทำได้หมด แล้วประเด็นคือผัดหอยลาย ถ้าใครชอบทานผัดหอยลายอยากให้ลองผัดหอยลายดู หรือว่าหมี่ไก่ฉีกลวกเส้นหมี่ขาวแล้วก็ไปคลุกกับน้ำหมี่ไก่ฉีกได้
<laughs> เส้นหาซื้อไม่ยากเข้าเข้าเซเว่น
อืม เออ
เฮ้ยหรือว่าพี่ขวัญจะทำหมี่ไก่ฉีกขายเฮ้ย
ก็ได้มี
เออมีไก่ฉีกไหม
มีไก่ฉีกก็ช่วงนี้ฮีทเหมาะ
อยากทำ
พี่ขวัญเอาเอาเนี้ยไปใส่ประมาณได้สี่กิโลใช่ไหมหนึ่งถุง
อืมอืมอืม
คลุกคลุกคลุกเสร็จแล้วขายเลยเอ๊ะกำไรดีมาก
เออเอาไปทำหมี่ไก่ฉีก
แล้วก็เปิดบูธขายเล่นไหมเออ
เปิดบูธเลย
เอาไหม
เห็นไหม
ทุกคนอยากให้ขวัญทำหมี่ไก่ฉีกไหม
เห็นไหมตอนนี้คือพอมันอร่อยแล้วคือมันมีความคิดว่าจะต้องทำอะไรต่อยอดอะไร
อร่อย อยากจะทำเออ่แล้วก็ทำหมี่ไก่ฉีกแล้วก็ทำลูกชิ้นด้วย
ใช
เออเนาะ
แล้วก็เอาแบบว่า
หรือว่าเราเราปั้นสด
ก็ในในหมี่ไก่ฉีกอ่ะ
อ๋อหมี่ไก่ฉีกเส้นบุกหมี่ไก่ฉีกเส้นบุกหมี่ไก่ฉีกเส้นบุก
เส้นทำเองลูกชิ้นทำเองแล้วก็ไก่แล้วก็รับเองจากโรงงานโดยตรง
ใช่เหรอ เออ
ไอ้นี่ไงเหมือนไอ้เส้นบุกอ่ะที่มันกินแล้วมันไม่อ้วนอ่ะ
อ่
อ่
เหมือนไอ้ที่มันเป็นเส้น
า
า
บุกหม่าล่าแล้วก็เป็นเส้นบุกไก่ฉีก
เออนะทุกคนนะมีใคร
อืม
มีใครมีใครกำลัง diet ไหมคะ
feel เส้นมันหนึบก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ต้นบอกพักก่อน
ฮะ
ต้น
ให้พี่ต้นบอก
ของเรา ของเราชอบกินแต่เราก็ชอบ diet ด้วยเพราะฉะนั้นของกินของเราจะต้องแบบ
คลีเอ
clean
อเฮ้ยแต่ว่าไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะที่สั่งซื้อไปวันนี้ลองดูได้
ใช่ใช่
ออกทำซอสคีโตได้ไหม คิดคิดว่าจะออกไหม
คีโต ไม่ออกไม่น่าจะยังไม่ออกเพราะว่าจริงๆแล้วคือ
น้องเอาออกแค่ตอนนี้แหละอันเนี้ยคืออยู่แล้ว
เออแล้วพี่ขวัญพี่ขวัญต้องออกคีโตนะ
อันเนี้ยอร่อย
พี่ขวัญต้องออกคีโต low sodium โอเคไหม
ใช่เพราะเรารักสุขภาพเราต้องแบบทำคีโต
ต้องต้องคีโตแล้วก็ low sodium ของพี่ขวัญนะ
อ้าวของพี่ขวัญไม่ของพี่ขวัญทำซอสมันก็จะมาตีกันดิ
สูตรไง คนละคนละสูตรไง
เราจะขายด้วยกันดิ
<laughs>
เราจะขายด้วยกัน
แต่ว่าจริงๆแล้วโซเดียมไม่เป็นไรเพราะมันอร่อย
อืมทนทนไปเหอะบวมๆหน่อย
มัน ทนไปเถอะนิดเดียว นิดเดียวค่ะบวมนิดหน่อย
ไม่ต้องไปใส่ใจ กินไว้ก่อน
อืมขายอะไรนะขายเลยปังค่ะปังเนี่ยเขารอกดเต็มเลย
อืม
ในไลฟ์เนี้ยคือใครยังไม่กดคือตอนนี้ราคาพิเศษมาก ราคาพิเศษมากทุกคนค่ะคือราคาแค่หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์เอ้ยหนึ่งห้าเก้าหรือเท่าไหร่ไม่รู้อะทุกคนราคาเต็มคือสองร้อยสิบเก้าขายต่ำสุดร้อยหกสิบเก้า
ตอนนี้ ตอนนี้ช่องพี่ขวัญ
อ่ะ โหพี่ขวัญคน
ช่องพี่ขวัญหนึ่งสี่ห้าอุ้ยฮอตสี่ร้อยเก้าสิบ
โอ้ พี่ขวัญเห็นไหมหนูทำของกินพี่ขวัญทำของกินทำลูกชิ้น พี่ขวัญทำ
เออทำ
ทำแน่นอนนะหนูจัดการให้
เดี๋ยวเราไปกันเลยไปช่วยกันดูไปช่วยกันเลือกเลย อืม
ทำของกิน
น้องออกมาพอน้องออกมานะพี่บอกอ่ะมาเลยจ้ะทำมาหากับข้าวเลยเดี๋ยวเรามาทำของกินเลย
มาทำของกินเลยเออ ก็คือมามานี่บ้านจริงๆบ้านหนูอยู่แค่นี้เดี๋ยวมามาทุกวันแล้วมาทำของกินกันทุกวันเลยทีเนี้ย
เออเออ
เห็นไหมทุกคนเนี่ยของ
ไม่ต้องไปออฟฟิศนี่มาที่ว่ามี่นี่แหละ
เออ จริงๆถ้ามันอร่อยนะทุกคนเมย์จะบอกว่าสุดท้ายแล้วอะ วันนี้ทุกคนอาจจะแบบ
อ๋อว่าแล้วคนหายไปไหนหมดไปนั่งกินกันอยู่นู่น
ยังไม่รู้หรอกเพราะว่าคนใหม่เพิ่งเข้ามามาลองกดซื้อใช่ไหมคะ
เออ
แต่วันนี้ถ้าทุกคนกดไปแล้วอะถ้ามันอร่อยอะมันแน่นอนเลยว่าทุกคนกลับมาซื้อซ้ำแน่นอน แล้วบอกต่อกันแน่นอน แล้วดูในตะกร้าของเบียร์ได้เลยว่าเบียร์ขายไปจริงๆขายแค่
อืม
สามเดือนสามเดือนกว่าหรอน้องซ่าสี่เดือน
สี่เดือนค่ะ
ที่เดือนเองเหรอ
เบียร์ขายไปแล้วสามแสนสามแสนถุง
สามแสนถุง
จริงปะ
นี่แค่นี่แค่ตะกร้าหลักก็แสนห้าแล้วยังไม่รวมตะกร้าอื่นยังไม่รวมกับตัวแทนหรือ
สามแสนถุง ยังยังไม่รวมยังไม่รวมตัวแทน
ร้านค้าส่งที่แบบสั่งไปอีก
วันนี้ได้กี่ตะกร้าแล้วว่ะ
เออหลังบ้านได้ได้กี่ตะกร้าเลยเนาะ
แป๊บนึงนะคะ
คือคือได้เยอะแล้วค่ะตอนนี้คือได้เยอะแล้ว ได้แบบลูกค้าลูกค้าแบบบอกต่อลูกค้าตุนกันหนักมาก
อืมแต่อร่อยจริงๆไม่หวาน
จริงจริง
confirm เลย
อร่อยบอกต่อ
ปกติอ่ะมันถ้าเป็นซองมันจะไม่ได้แบบอร่อยขนาดเนี้ยคือพี่ขวัญนะตอนแรกอ่ะเคยมีคนเอาตัว ก๋วยเตี๋ยวมาให้จะให้พี่ขวัญทำ
อือฮึ
แต่พอเราทำแล้วเราเอามาต้มแล้วมันไม่อร่อยอ่ะมันไม่เหมือนกับที่เวลาเรากินของสดๆแล้วบางทีมันเป็นกลิ่นแบบ
เออ อืม อ่ะเข้าใจนึกนึกออกจริงๆแบบหลายคนก็กังวลเรื่องซีอิ๊วดำหรือบางคนเหม็นสาบเหม็นเหม็นเสเหม็นอะไรสักอย่าง
อืม ใช่ใช่ใช่มันมีแบบนั้นพี่ขวัญก็เลยไม่ได้ทำแต่อันเนี้ยไม่มีเลย
ใช่ไหม นี่แหละ ดังนั้นตัวนี้เบียร์พูดเลยนะว่าเนี่ยอย่างพี่ขวัญการันตีให้เลยว่าไม่มีเหม็นซีอิ๊วดำไม่เหม็นสาบไม่เหม็นเขียวไม่เหม็น
การันตอ
เออ I love TikTok I love TikTok
ต่อ ต่อต่ออย่าไปต่ออืมอืม
อ่ะกดหรือยังกดหรือยังคะใครยังไม่กดต้องรีบกดเพราะตอนนี้ราคานาทีทองเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะให้เวลาอีกแค่สองนาทีสุดท้ายแล้วนะ สองนาทีสุดท้ายอุ้ยจริงๆพี่ขวัญกินได้เยอะมากเลยนะวันเนี้ย อ๋อนิดเดียวจริงๆพี่ขวัญไม่หิวลืมเลยอ๋อพี่ขวัญไม่หิวนะคะทุกคน
ไม่พี่ขวัญกินเล็มๆเนี่ยแป้งยังเหลือต้องเยอะพี่ขวัญกินแค่ลูกชิ้น
เอืม เออ อ๋อนะ กินนิดเดียวใช่ไหมคะทุกคนเขาขำพี่ขวัญ
อืม พี่ขวัญกินนิดเดียวเนี่ยเส้นยังเหลือตั้งเยอะพี่ขวัญกินแค่เนี่ยหมูผักลูกชิ้น
จริงๆนะคะทุกคนก็เป็นพยานได้นะคะใช่ไหมพี่ขวัญกินนิดเดียว
ไปแล้วไม่คงไม่กินไม่ล้ามันแล้ว
<laughs> เห็นไหมถ้าถ้ามันอร่อยคือมันจะวางไม่ได้
เฮ้ยมันมันอร่อยแล้วมันหยุดไม่ได้
อย่าลืมพรุ่งนี้เราถ่ายแบบ
ปกติพี่ขวัญทานเผ็ดไหม
เผ็ดแต่ว่าอันเนี้ยมันเผ็ดแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเผ็ดจัดอะมันเผ็ดแบบว่ารสชาติรู้ว่ามันแบบมันอร่อยอะ
มันยังมีความเผ็ดนะ
อืมมันมีมันมีความแบบ
มันมันมีความเผ็ดนะให้เรารู้ว่าเออมันมีความเผ็ดแต่ว่ามันไม่ได้แบบอย่างน้องปายอ่ะเป็นคนอ่ะอย่างน้องซอนอ่ะเป็นคนไม่กินเผ็ด
อ่า ไม่เผ็ด
แต่พอกินแล้วน้องบอกอร่อย
อ่าแสดงว่าเนี่ยคนไม่ทานเผ็ดทานได้เด็กเมื่อกี้บอกว่าเจ็ดขวบใช่ไหมคะทานได้เจ็ดขวบทานได้ทุกคนแล้วมันกลมกล่อมมัน
อืม ใช่ น้องบ้องบอกว่าวันนี้เออเพิ่งได้ของวันนี้ทำแล้วค่ะอร่อยมากด้วย
โอ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณสำหรับรีวิวค่ะวิรีวิวแน่นมากดีใจ
อืม อืมอืมอืม
ดีใจลูกค้าอย่าลืมฝากรีวิวให้ด้วยนะคะใครที่สั่งซื้อไปแล้ว
เป็นไงเป็นไงมาเนี่ยมาเนี่ยมารีวิวมา
หมดแล้ว
อะไร
รีวิว ก่อนรีวิวเจ๊ปากก่อน
ทุกคน จำจานเมื่อกี้ได้ไหมครับ จะหมดแล้ว
โอ้ย แป๊บนึงนะ พี่ขวัญค่ะอันนี้คือเมื่อกี้ที่ที่ทำให้
ทุกคน จำจานเมื่อกี้ได้ไหมครับ
ที่แน่นๆสุดๆอ่ะเมื่อกี้ที่ชูให้ดู
ทุกคนดู
เติ้ลของเติ้ลอ่ะเติ้ลเอาจานมาเร็ว
หนูกินคนเดียวสามวันหมดถุงอะซอส
โอ้โห
เพราะ
จริงเหรอ
จริงวันวันหนึ่งกินประมาณเกือบสิบรอบอะอร่อย
อ๋อลูก
กินเออใช่มันกินแล้วมันหยุดไม่
มาก
แม้คำสุดท้ายแล้วเนี่ย
ได้
ทุกคน
มันเพลิน
คือใครใครใครทานก็ติดใจคือหยุดไม่ได้จริงๆแล้วหลายคนที่บอกว่าอยู่ได้กี่วันเอาเชื่อเถอะเดี๋ยวให้เวลาไม่เกินสามวัน
ไม่ถึงสามวันเห็นไหม
อร่อยอร่อย
เอาไง
อะไร
อร่อยอร่อย
อ่ะ
โอ้ย
อร่อยไหม
ไม่เผ็ดกินได้
ถ้ากินถ้ากินคนเดียวแล้วกินทุกวันไม่เกินเจ็ดวัน
เออ เนี่ยพอเตอร์ก็เป็นคนไม่กินเผ็ด
แต่ถ้ากินหลายคนอาสามวันหมดแน่นอน
เนี่ยมีคนมาการมีเอ่ยมีคนมาพูดให้แล้วนะว่าแบบไม่เผ็ด
อาจารย์ไหม
หุยหมดจริงๆนะทุกคนพูดจริงๆนะ
ได้จะหมดแล้ว
หมด
พี่เติ้ลก็กินจะหมดแล้ว
นี่ จะหมดกันหมดเลยเมื่อกี้น้องเอาให้
เออ
เยอะมาก
ก็คือ
สิบปากว่าเท่ากับปากเราชิมเองลองสั่งไปดูก่อน
เออ ลูกค้าลองสั่งไปดูก่อนได้
อร่อย
ลองสั่งไปดูได้
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไม่อดแล้วเราไปถ่ายงานที่สตูใช่ป่ะเราเอาวันนี้ไปด้วย
ไปด้วย
เพราะว่าเอาอย่างเวลาเราสั่งก๋วยเตี๋ยวอะ
อ๋อแพง
แต่ละที่มามันแห้งแล้วมันแบบอ่ะจะเติมยังไงเดียซีอิ๊วน้ำปลา
ไม่ได้นะ
มันมันไม่ทันอะมันไม่ได้อะเอาอันเนี้ย
อันนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย
ไม่ต้องเอาไว้ในรถพกติดตัวเอาไว้ในใส่กระเป๋า
ไม่ปรุงเลย ใช่อันนี้คือได้เลยค่ะพกง่าย
เอาไว้ที่ทำงานที่บ้านหนึ่งซองที่ทำงานหนึ่งซองอะไรอย่างเงี้ย
หมดแล้วเห็นไหมอร่อย
อืมอร่อย
อร่อยไม่ไม่รู้จะพูดคำว่าอร่อยคำกี่คำทุกคนจริงๆเบียร์ก็
เพลินครับเพลินเพลิน
เออ
กินทุกวันแต่ว่าเบียร์ไม่เคยเบื่อเลย
เราสามารถคลุกกับข้าวได้ป่ะ
เบียร์ไม่เคยทำแต่หลายคนบอกว่าเอาไปทำเป็นผัดทะเลต้มยำใช่อร่อยมากเขาบอกแต่ยังไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ
ข้าวผัดอ่ะ เออ อืม
ซอนว่าต้องเอาลองเอาไปผัดเป็นข้าวผัดเพราะปกติซอนทำกับข้าวผมว่าซอนว่าซอนเนี้ยทำได้
ไปผัดดู ใช่ไหมเออเห็นไหมมีคนบอก
เออ นี่เดี๋ยวเอาไว้เรามาคราวหน้าแล้วเดี๋ยวเราเอามาผัด
ลองทำเมนูอื่นๆ
อ่าทำเมนู
เดี๋ยวพี่ขวัญทำเองพี่ขวัญทำข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดทะเล
อ่า ทุกคนใครอยากเห็นพี่ขวัญทำ
ปกติหนูชอบทำ
มีใครอยากเห็นพี่ขวัญทำข้าวผัดทะเลไหมคะ
ทำข้าวผัดทะเล
อ่าอยากใครอยากเห็นบ้างเดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวต้องรอพี่ขวัญทำข้าวผัดทะเลนะ
อ่าเผ็ดมากไหมคะแม่
แต่ว่า
บอ
บอบอบอเลิศเลิศอร่อยเลิศเวอร์
เออ
เตียนรับรองค่ะเลิศเลิศเลิศเลยแหละ
แต่อันนี้เดี๋ยวไว้ให้เอาไว้ให้แม่บ้านที่นี่
มีคนบอกพี่พี่ขวัญต้องลองทำแล้วนะรอบหน้า
ได้ค่ะ
ปลายทางมีนะคะแม่ปลายทางมี
ได้เดี๋ยวรอบหน้าพี่ขวัญทำข้าวผัด
ไปทางมี
นะ
ทะเล
ไปทางมีค่ะ รอบหน้าเดี๋ยวพี่ขวัญทำข้าวผัดทะเลโอเคทุกคนเดี๋ยวหมดเวลาราคาจะปรับขึ้นแล้วนะคะเพราะตอนนี้หมดเวลาแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โอเค เดี๋ยวพี่ขวัญจะให้กินลูกชิ้นอันเนี้ยอันสุดท้าย ลูกชิ้นไม่อ้วนเนาะ
ไม่อ้วนค่ะพี่ขวัญ ทุกคนลูกชิ้นไม่อ้วนนะคะไม่
ลูกชิ้นไม่อ้วนอันนี้มันคือลูกชิ้นอกไก่
ไม่อ้วนนะคะ
ชิ้นสุดท้าย
อืม
แฟนหล่อเราต้องกินเพราะเรายังไม่มีแฟนเราอยากให้แฟนเราหล่อ
เอ ออ่าโอเคทุกคนเป็นกำลังใจให้พี่ขวัญด้วยนะคะ
อืม
แม่ถ่ายรูปไว้ให้หน่อยเดี๋ยว
อร่อยมากทุกคนรีบเปิดกล่องก่อนที่ของจะหมด
พี่ขวัญขาค่ะถ่ายรูปไป
เดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอ้พี่ขวัญผิวดีมาก
อ่าขอไปรีทัชให้ฉันหน่อยก็แล้วกันนะแบบคือฉันไม่ไหวแล้ว
โอเค เราไม่มีการ retouch ใดๆนะแม่
ไม่ไหวกับ ฮะ
เราเราลงสดใดๆเลย
ลงเลยค่ะ ลงสดๆไม่มีเตอร์
จะร้องไห้ เขาบอกว่าน่ากินมากเอ้ยรอเลยรอเลย รอพวกรอวันหลังเดี๋ยวพี่ขวัญจะเป็นคน ทำทำอาหารแบบ
ทำทำข้าวผัด
โอ้คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะเราวนไปสินค้าอื่นสักหน่อยไหม
เออได้
อย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อน
อ่าได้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 ค่ะ
มามามา
ก่อนจะปิดจากกันใช่
ก่อนจะปิดไลฟ์ ก่อนจะปิดไลฟ์ทุกคนเดี๋ยวเราจะ
เพราะตอนเราไลฟ์
พี่ยัง move on
ช่วงแรกคนดูยังน้อยเผื่อเขายังไม่เห็นโปรไง
พี่ยัง move on ไม่ได้
พี่วันโอเคชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะชิ้นสุดท้ายแล้ว move on ได้แล้วนะคะตอนนี้เพราะมันหมด
หมด
ถ้ามีอะไร
แล้ว
ใช้พริกไหมคะ
เล่นๆก็ขายได้
อืมฮะ อ่ะอ่ะ
แต่แม่ผิวชมพูสวยนะ
อุ้ย
เนี่ยคือตัวนี้ตัวนี้เนาะอืม
นี่นี่เอามานี่มานี่นี่นี่ทำไมถึง
เมื่อกี้ต้นไหลแม่ทาอะไรไป
ทุกคนรู้ไหมว่าทำไมเบียร์ผิวชมพู
อืม
อ่า
อ่ะใครอยากรู้เคล็ดลับผิวชมพูบ้างพิมพ์ว่าอยากรู้มา
หนูค่ะหนูค่ะหนูค่ะ
อ่ะไหนใครอยากรู้จริงๆคือคือเนี่ยพี่ขวัญดูแขนกับขาหนูตอนเนี้ยสีผิว
อืม
คือคือไม่อยาก
โอ้ย
คือคือแบบขอโทษนะคะคืออายมากเลยตอนเนี้ยขออนุญาตปิดไว้ดีกว่าทุกคนนี่ใครอยากรู้เคล็ดลับผิวชมพูไหมตอนนี้
ก่อนใช้ต้องเขย่าก่อน
อ๋อลืม
อย่าลืมนะทุกคนที่เวลาทุกคนใช้ไปนะบางคนใช้ไม่เป็นเราต้องขยับพี่ขยับให้เดี๋ยว
โอเค
อย่าขยับขยื่นเยอะ
เมื่อกี้พี่ขวัญบอกเบียร์ถ้าจะทอดเนี่ยพี่จะขับรถให้นะพี่จะขับรถให้นะ
พี่จะขับรถตู้ไปเลยนี่นี่อันนี้นะแล้วก็สามารถทาผิวอ่ะบิวได้หลายๆรอบด้วยคนไหนที่อยากแบบขาวขึ้นขาวขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ นี่นี่แล้วก็มีกลิ่นหอมในนี้คือเขาเรียกว่ามี three in one อยู่ในนี้มีน้ำหอมมีเซรั่มมีทรีทเมนต์ผิวแล้วก็มี
อืม
tone up กันแดดด้วย
นี่นะคะคือเคล็ดลับผิวกระจ่างใสที่เบียร์ใช้ไปเมื่อกี้ผิวอมชมพูเพราะว่านี่เลยหอมมากหอมแบบ
อืม ค่ะ เออหอมหอมแบบกลิ่นซอสแล้วตอนเนี้ย
เออเออใช่หอมใช่พี่
เราเราต้องสู้กันมีซอสแล้วก็มีโลชั่นมีซอสแล้วก็มีโลชั่นมันจะ
โลชั่น โลชั่น
balance
เห็นไหมคะ
โอ้
โอ้
โอ้โห
โอ
ทุกคน
สว่างเกิ้ น
คือว่าคือทาทับไปหลายรอบมากแต่ว่าผิวแบบผิวแบบสว่างแล้วประเด็นคือนี่
อืม ไม่ดูไม่ดูวอกไม่ดูรอยด้วย
ทุกคนเบียร์เอาไปถูหมอนไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเบียร์จะถูหมอนให้ดู
อืม ให้ให้เขาให้ผิวเขาแห้งแล้วก็ไม่ติดขนด้วยไม่ติดเบาะไม่ติดโซฟาอืม
ไม่ติดขนไม่ติดเบาะ อ่าหนูอยากได้ราคาพิเศษให้ลูกค้าอีกอะค่ะพี่ขวัญเมื่อกี้
เติ้ลเติ้ลเติ้ลให้ราคาพิเศษหน่อยเติ้ล
ทุกคนมีใครอยากได้ราคาพิเศษไหมตอนนี้ทุกคนเห็นราคาเท่าไหร่คะ ราคาเต็มสามร้อยเก้าสิบตอนนี้ลูก
ตอนนี้ยังวาวุ่นอยู่กับก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้ลูกค้าเห็นราคาเท่าไหร่อยู่คะมีใครอยากได้โปรไหม
ตอนนี้สองห้าเก้าค่ะแม่
อ่ะทุกคน
โอ้ยสองสองห้าเก้าเขาถูกกว่าปกติปกติมันสองเจ็ดเก้า
ใช่ปะ
ตอนนี้มีคูปองยี่สิบเปอร์ยี่สิบบาทเพิ่มขึ้นนะคะ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ปกติสะใช่ไหมทุกคนตอนนี้มีส่วนลดอยู่นะ
อืม อ่าถ้างั้นเดี๋ยวพี่ขวัญอยากได้ค่ะอยากได้ค่ะโอเคถ้างั้นพิมพ์มาเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวพี่ขวัญนับเดี๋ยวพี่ขวัญจะให้ที่สองสามเก้า
อ่ะให้สองสามเก้า
สองสามเก้าค่
วายถูก
ใคร
ะ
มาก
รับสองสามเก้าพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะว่าเอาเอาไหมคะเอาสองสามเก้าไหมคะ
อยากได้ค่ะอยากได้ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันมันมันดีมาก
ขอโปรกันแดด เอาเอาสองอันพร้อมกันเลยไหมของน้องด้วย
เอาไอ้นี้ก่อนก็ได้
อ่ะได้ได้อ่ะน้องซ่ามา
กันแดดตัวแล้วก็กันแดดหน้า
ได้ครับ
อ่ะกันแดดหน้าแล้วก็กันแดดตัวนะ
มันมากเลย
กันแดดตัวเท่าไหร่นะคะพี่ขวัญจากสามร้อยเก้าสิบวันนี้เอาไปหนึ่งไอ้สอง
ไม่แบ่งเวลาให้พี่กินต่อเลย
<laughs> พี่ขวัญอยากกินแล้วพี่ขวัญอยากกินต่อ
จากสองเก้าสี่จากสองไอจากสามร้อยเก้าสิบวันนี้สำหรับอ่าตัวกูต้านะคะตัวนี้เป็นกูต้า tone up ที่หนึ่งเลยคือมีกันแดดในตัวนะคะป้องกันรังสี ยู เอ วี พวกแสงสีฟ้าแสงจากหลอดไฟใช้ได้แล้วก็มีบำรุงในตัวเป็นกูต้าที่ทำให้ผิวเนี่ยกระจ่างสวยขึ้นเออ
กระโจสวย
กระจกสวยขึ้น
<laughs> กระโจ
พูดยากไงคะ
คือเป็นกลูต้าที่ทำให้เวลา ผิวของเราอะค่ะ
อ่า
กระจ่างใสขึ้นทุกๆวันเลย
อ่าฮะ
แล้วก็
<laughs> ตรงมากเลย
แล้วก็คนไหนใช่ปะคนไหนที่เวลาจะออกไปออกแดด แล้วอยากให้ดูผิวมันเหมือนใส่ฟิลเตอร์ตลอดเวลา
อืม
ไม่ต้องใส่ฟิลเตอร์ในโทรศัพท์ ใส่อันนี้ค่ะ
อ่า
อันนี้เวลาเราออกแดดเหมือนผิวเราใส่ฟิลเตอร์เพราะว่าผ่องผ่องผ่อง
พอพอออร่ามากออร่ามาก
พี่จอยเห็นกล้องไหมผมวางกล้องไว้ไหนวะ
แล้ววันนี้คือราคาพิเศษมากนะคะ ทุกคนเห็นราคาขึ้นหรือยัง
ผิวขาวอมชมพูแล้วก็ไม่ติดเบาะเดี๋ยวจะให้ดูนะ เอาจะจะใช้หมอนสีน้ำเงินอันนี้นะ
อ่ะ
แล้วให้น้องถู นี่เอ๊ะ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 
น้องหมอนทรงงานหนักมากคนนี้
อันนี้มันเลอะไปแล้วนะแล้วอะไรไม่รู้ไม่เกี่ยวนะอันนี้ นี่นี่นี่
อ่ะถูให้ดูนะคะ ที่ทาไปเมื่อกี้
นี่ดูนะ
เนี่ย
เนี่ยไม่ติดอันเออ อันนี้ผิวจะลอกแล้วค่ะ
เขาบอกว่าขอนอกเรื่องหน่อยค่ะพี่ขวัญใช้ลิปอะไรคะทานอะไรลิปไม่
แหมลิปมีสิบห้าอัน
ลิปไม่ออกเลย
อย่าถามค่ะ
ใช้ลิปยูซี่ คือจริงๆลิปยูซี่กดได้ทุกตะกร้าเลย เพราะว่าอ๋อเฉพาะตะกร้าเอาลิป matte ก็ได้เติ้ล
มันมีสิบห้าอันน่ะเธอ
ไม่อันนั้น limited
เอาเหรอ
ใช่
อ่ะ
อ่ะสองสามเก้าแล้ว
อ่ะราคาสองสามเก้ามาแล้วค่ะทุกคนจ๋า
อ่ะสองสามเก้าแล้ว เดี๋ยวขอบอกก่อนนะ อันนี้ที่ลิปไม่หลุดนะคะ คือใช้ลิป matte ของยูซี่ค่ะ อันนี้คือใช้เบอร์เบอร์อะไรไม่รู้จำไม่ได้อะผสมกัน ของในยูซี่พี่ขวัญใช้ของตัวเองคนเดียว
เออเฮ้ยน่าใช้นะ
อืม
เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้บ้างนะคะ เผื่อเราแบบ
กินอะไรก็ไม่หลุด อ๋อ ใช่เดี๋ยวน้องเอาไปใช้เอาไว้เวลากินเออเออ
เดี๋ยวไปปักเอาค่าคอมบ้างไปปักค่าคอมเวลาไลฟ์สดบ้าง
เอาไว้เวลานี่ไงไลฟ์ทำอาหารแล้วก็กินไปแล้วเขาจะได้ทักว่าพี่ขวัญพี่เบียร์ใช้ลิปอะไรไม่หลุด
เอ้ย อะไรคะ เออเออเออดีดีค่ะ โอเคอ่ะตอนนี้คือ tone up นะคะ ตอนนี้ราคา
สองสามเก้าค่ะ
สองสามเก้า
หวายถูกมาก
สองสามเก้า น้องซ่าพี่ขอกันแดดพี่ด้วยราคาพิเศษ
ได้ค่ะ
จากปกติตอนนี้คือสองร้อยเก้าสิบใช่ไหม
สิบใช่ค่ะ
พี่ให้ไปเลยราคาหนึ่งสามเก้า
โอเคค่ะแม่
อืม
อ่ะหนึ่งสามเก้ากับสองสามเก้าแต่ตัวนี้คือจะน้อยกว่านะ ตัวนี้สามสิบกรัมแต่เป็นกันแดดทาหน้า
อันนี้สามสิบกรัมกันแดดหน้า
ตัวนี้กันแดดผิวกาย แล้วก็เป็น
อืม
tone up เป็นกูต้าด้วยนะคะ ก็คือปรับสภาพผิวให้สว่างขึ้น
เป็นโคคูมในตัวด้วย
อ่า ดังนั้นใครจะเอาตอนนี้คือเพิ่มกันแดดให้ทั้งสองตัวแล้วทั้งกันแดดหน้าแล้วก็กันแดดตัว
เดี๋ยวโรงงานลูกชิ้นละ
โอเคค่ะ
ราคาพิเศษราคานาทีทองมาก
เรียบร้อยละ ซอสคีโตก็เรียบร้อยละ
ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ คือคนไหนที่แบบว่าหน้าหน้าไม่หน้าคล้ำไม่อยากใช้ tone up ใช้ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้ใช้แล้วก็คือผิวกระจ่างใส
อืม
ส่วนอันนี้จะเป็น tone up ทาตัว แล้วก็เป็นกันแดดในตัวแล้วก็เป็นน้ำหอมด้วย
อ่า ใช่แต่หอมมาก
และอันนี้ หอมกลิ่นหอมจริงๆ แล้วก็ใช้ได้ทุกวันทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืน
อ่า
เวลาเราทาไปเรื่อยๆทุกๆวันนะคะ ผิวเราจากวันนี้จะกระจ่างใสมากกว่าเมื่อวาน
อืม
เขาจะมีความ bright มีความเป็นออร่า แล้วก็จะช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิว คนไหนที่เออเป็นรอยแผลเป็นเป็นรอยดำเนาะ
อ่า
หรือว่าเป็นรอยสิว เขาจะเขาจะมี niacinamide แปดเปอร์เซ็นต์ที่เราใส่เต็ม max เลย
ใช่ กดไปได้ทุกคนใช้ดีกลิ่นหอมจริงๆนะ
อืม กดได้เลยกดได้เลยใช่ค่ะ
กลิ่นหอมจริงๆนะคะ กลิ่นหอมมากเลย กลิ่นหอมแบบ
เราจะเป็นผู้หญิงที่ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสน่ห์ปลายจวักก็มี
อืม
ผิวก็สวยตัวก็หอม
ถูกต้อง
ก็จะมีคนอยากจะมาอยู่ใกล้ๆตัวเรา
ถูกต้อง เออ แล้วราคาพิเศษนะ ตอนนี้สองสามเก้า ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ทุกคนคือได้เยอะมาก
ติดเบาะไหมคะพี่ขวัญไม่ติดเบาะค่ะ
ไม่ติด
นี่เมื่อกี้น้องเบียร์เดี๋ยวพี่ดูเอง น้องเบียร์ถูแรง นี่ให้ดูน้องน้องเบียร์ถูจนผิวน้องจะหลุดแล้วว่า
อ่ะ เบาๆเบา
นี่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 นะ ไม่ได้ใช้มุมกล้องนะ ไม่ได้ใช้มุมกล้องนะ นี่ถูแบบนี้นะคะ ถ้ามันหลุดจริงๆมันหลุดไปแล้ว
ๆอืม
นี่ไม่หลุดนี่คือเบาะสีน้ำเงิน
คือไม่หลุดจริงไม่หลุดจริงๆเข้าใจลูกค้าที่ถามนะเพราะว่า
อืม
คือเรื่องนี้มัน
เรา